ฮอนด้าจับมือกรังด์ปรีซ์เดินหน้าจัดศึก Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า เสิร์ฟความมัน สี่ สนาม แปด เรส บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน แถลงข่าวสานต่อสุดยอดการแข่งขัน Honda One Make Race สองพันยี่สิบห้า คอนเฟิร์มชิงชัยทั้ง สี่ สนาม แปด เรส ตลอดทั้งปี ประกาศความพร้อมเต็มร้อย เสิร์ฟความมันสนามแรก ด้วยการเป็น support race ในอีเวนต์ระดับโลก อย่าง จี ที World Challenge Asia ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายนนี้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมจัดกิจกรรมสุดพิเศษที่จะมอบประสบการณ์สุดเข้มเร้าใจ แก่ลูกค้า ฮอนด้า ที่ตบเท้าเข้าร่วมอย่างคึกคักเลยทีเดียว
เออปีนี้หลักๆการเกมการแข่งขันนะครับ ก็คงเป็นเกมการแข่งขันที่ที่ดุเดือดกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ รางวัลแชมป์รางวัลใหญ่ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือมีรุ่นการแข่งขันเพิ่มเป็นสองรุ่นก็คือเป็นรุ่น เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเงินรางวัลนักแข่งนะครับ ที่เปลี่ยนไปมอบตามคะแนนที่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนักแข่งทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัล เหมือนกันหมดครับ
ในตอนนี้นะคะในสนามแรกนะคะ race หนึ่งกับ race สองเนี่ยเราได้เชิญนะคะลูกค้าเนี่ยให้สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้ร่วมกับ Honda One Make Race Exclusive Trip นะคะโดยไปทริปกับเราเนี่ยได้เกาะข้างสนามเลยว่าอย่างนี้ดีกว่านะคะได้ติดตามนะคะดูการแข่งนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมนะคะ driving clinic นะคะจะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยนะคะการขับขี่แบบสปอร์ตในสนามนะคะจากผู้ชำนาญเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังได้ track experience ด้วยนะคะก็คือได้ขับบนสนามแข่งระดับโลกด้วยค่ะ